สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกและเล่าข่าวครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนฟังนะเพื่อน มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากนะเพื่อน อขอเล่าเรื่อง จอมคน จอมคน เคยได้ยินไหมจอมคนคนทรนงเออจอมคนคนทรนงนะครับ ก็เป็นฉายาของ ขออนุญาตเอ่ยนามพี่ทรนงศรีเชื้อฮะ ทรนงศรีเชื้อก็ ส่วนใหญ่ พวกนักแสดงก็จะเรียกท่านว่าอาจารย์นะอาจารย์ทรนงอาจารย์ทรนงก็ว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่ว่า มากความสามารถ เก่งแบบหาตัวจับได้ยากในประเทศไทยนะฮะผมก็ติดตามผลงานของท่านตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะตั้งแต่ผมสี่ขวบอ่ะ ผมสี่ขวบเนี่ยท่านเขียนหนังสือแล้วเขียนเรื่องสั้นนะเพราะว่าท่านเป็น <coughs> นักคิดนักเขียนครับ เป็นปราชญาเลยเอาง่ายว่าพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นปราชญานะครับเป็นนักคิดนักเขียนที่ว่า ทรงคุณค่าของสยามประเทศนะของประเทศไทยนะ เนี่ยขออนุญาตอวยเลยอวยตรงๆเลยเพราะว่าผมติดตามผลงานท่านตั้งแต่ผมอายุสี่ขวบผมก็รู้เรื่องแล้วสี่ขวบอ่ะอืมสี่ขวบเนี่ยท่านก็เขียน หนังสือนะปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะผมอายุสี่ขวบตอนนั้นน่ะ ท่านเขียนหนังสือเรื่องสั้นนะ ชื่อเรื่องสงครามในหลุมศพอ่ะปีหนึ่งสี่อ่ะท่านเขียนแล้วนะคิดดูอ่ะผมอายุสี่ขวบอ่ะอืม พอปีหนึ่งห้านะ ท่านก็เขียนเรื่อง อ่าเรื่องสั้นหน้าต่างบานที่ปิดไว้นะครับ ปีหนึ่งห้านะฮะ แล้วก็เรื่อง แยกมันสมองออกจากเหล็กนะฮะ อีกเรื่องก็คืออันนี้ปีหนึ่งห้านะการทดลองการทดลองครั้งสุดท้ายนะฮะนะครับปีหนึ่งห้า เขียนหนังสือนี่ส่วนใหญ่จะ แนวล้ำๆแนววิทยาศาสตร์แนว เอาง่ายว่าคนที่ว่า คาดไม่ถึงอ่ะ เออคือแกล้ำอ่ะจำได้ไหมสมัยสร้างหนังเรื่องสึนามิอ่ะเออสร้างก่อนที่จะมีสึนามิด้วยซ้ำไปนะแต่ผมจำไม่ผิดนะอืมสึนามินะฮะ เนี่ยเอ่อปีหนึ่งห้านี่ก็แต่งหลายเรื่องฮะเขียนหนังสือหลายเรื่องเรื่องสั้นเลยนะอืม ปีหนึ่งหกก็เขียนเรื่องนิ้วชี้ในตู้ชั้นสามนะฮะอืม อีกเรื่องก็จุลินทรีย์ พลาสติกเห็นไหมล่ะ เรื่องสั้นท่านนี่ล้ำทุกเรื่องเลยนะบอกให้เนี่ยอืมพอปีหนึ่งเจ็ดก็เขียนเรื่อง เรื่องสั้นมนุษย์ข้อมือ อีกเรื่องหนึ่งผู้หญิง มิติบวกลบคูณหารเห็นไหมมันมันล้ำมากอ่ะแล้วผมก็เลยอยากเล่าเพื่อนฟังไงพอมาปีนี้อ่ะปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเนี่ยท่านก็มีอภิมหาโปรเจกต์เพื่อน สร้างหนังนะ สร้างหนัง อ่าทำ ทำมาหลายปีแล้วแหละทำแบบทำโครงการทำโปรเจกต์มาหลายปีแล้วแต่จะเด่นชัดก็เดี๋ยววันที่สิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำข่าวให้เพื่อน มาฝากเพื่อนนะปีอ่าวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ที่อ่าท่านก็จะจัดงาน รวมพลนะครับรวมพลจัดทัพนะในเรื่อง หนังเนี่ยสองหนึ่งสองสอง Armageddon War เนี่ยฮะที่สยาม Amazing Park นะฮะสวนสยามเก่านะ เดี๋ยวก็จะมีดารานักแสดงเยอะแยะไปหมดนะทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่น รุ่นกระเตาะ รุ่นที่ว่าไม่มีคนรู้จักเลยเนี่ยอืมก็จะไปร่วมกันรุ่นเก่ารุ่นกึกไปหมดนะฮะ วันที่สิบเก้านะพฤษภาคมนะฮะ ก็จะเป็นอ่ามหากาพย์ภาพยนตร์ไทย ท่านจะสร้างให้โลกตะลึงนะเรื่องสองหนึ่งสองสอง Armageddon War นะฮะ เป็นหนังสงครามที่ต่อต้านสงครามมาเพื่อนนะครับโดยผู้กำกับซาดิสที่เขาอ้างว่าซาดิสนะผมไม่ทราบว่าท่านซาดิสจริงเปล่าเออ ว่าสมัยก่อนท่านก็สร้างหนังหลายแนวนะหนังสงครามนี่ก็เยอะหนังสงครามเยอะที่ว่าดังๆมากนะฮะ ก็ หนังอีโรติกก็มีนะกลกรรมแห่งความรักนี่ก็โอ้โหผมดูหลายรอบสมัยก่อนนะ หนังสร้างชื่อสร้างเงินนะฮะ แล้วก็เรื่องสึนามิเห็นไหมสึนามินี่ก็สร้างแบบว่าล้ำมาก อืมสร้างก่อนที่จะมีสึนามิในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะสึนามิ หนังดีมากแต่หนังสึนามิไม่ค่อยได้ตังค์หนังดีแต่ว่าผมว่าหนังที่จะได้ตังค์จริงๆก็คือเนี่ยสองหนึ่งสองสอง Armageddon War เนี่ยฮะ จะเนี่ยจะรวมพลจับจัดทัพนะวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยฮะก็ เรียนเชิญผู้สื่อข่าวทั้งหลายแหละเพื่อนพรรคพวกผมก็ชวนไปนะฮะ ไปดู การจัดทัพของท่านนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังล้ำฮะ ล้ำอนาคตหนังแบบว่าสงครามครั้งสุดท้ายจะฆ่ากันนะ ทุกประเทศแม่งฆ่ากัน นู่นนี่นั่นตายโหงได้หาหมดแหละอืมแล้วก็มีอีกกลุ่มนึงก็ต้องย้ายไปอยู่นอกโลกไปอยู่อีกดาวนึงอืม แล้วก็ พอสักพักถึงเวลานึงก็กลับมาโลกมากู้โลกเนี่ยก็มาเจอกองทัพเถื่อนนู่นนี่นะไอ้พวกนักรบหน้ากากผีนู่นนี่นั่นนะฮะอืม ผมก็โชคดี มีส่วนเล็กๆอยู่ในหนังนะฮะ ก็ จะเล่นเป็นทหารนะนักรบภูพานนะนักรบที่ว่าโดนโดนกักขังคุกภูพานเพื่อนมันจะมีนักโทษมีทั้งนักโทษการเมืองมีพวก ปราชญามีพวกวิศวกรมีคนเก่งๆทุกคนน่ะ รวมทั้งทหารพลเรือนนู่นนี่นั่นน่ะ จะถูกจับไปขังในคุกเนี่ย เขาเรียกว่าคุกภูพานนะ ขังแล้วก็ให้ขุด ใช้แรงงานให้ขุดแร่แร่ที่ว่ามีค่าที่สุดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวอุบไว้ก่อน พูดพูดไปเดี๋ยวมันจะเออความลับความลับรับรองมันแน่เรื่องนี้นะ แล้วก็คุกแตกก็ออกมาต่อสู้กันกับกองกำลังนู่นนี่นั่นเพื่อจะมา กู้โลกอืมให้มันให้มันดีขึ้นไว้เถอะเพราะว่าโลกมันเละเทะฮะสมัยก่อนสงครามนะอีกร้อยปีข้างหน้าไง สองหนึ่งสองสองไงอีกร้อยปีข้างหน้าไงนะครับ ก็เป็นสงครามล้างโลกมันเถอะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฮะอืม มันก็มีฉากใหญ่ๆเยอะครับฉากโจมตีผู้ลี้ภัยสงคราม นะครับ ฉากรบกันฉากแหกคุก อืมฉากรบของชนเผ่าวังเปานะครับแล้วก็ หน้ากากผีกับยังวอริโอนู่นนี่นั่นก็โอ้ เป็นมหากาพย์ที่น่าดูครับผมว่าต้องน่าจับตามองดูเลยรู้สึกว่าจะมีร่วมร่วมทุนสร้างกับบริษัท ยักษ์ใหญ่ของฮ่องกงนะฮะ ก็วันที่สิบเก้าครับพฤษภาคมนะฮะ ก็จะมีการรวมพลจัดทัพเนี่ยก็มีนักแสดง ทุกกลุ่มก็จะมาแสดง แบบย่อยๆอ่ะมา reaction ให้ให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปทำข่าวด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากเพื่อนนะฮะ สองหนึ่งสองสอง สองหนึ่งสองสอง Armageddon War นะฮะ มหากาพย์ภาพยนตร์ ไทย ภาพยนตร์สงครามที่ต่อต้านสงครามทำให้โลกตะลึงฮะ ท่านพี่ทนงก็ท่านก็สร้างสร้างงาน สร้างคนนะฮะ ติดอาวุธทางปัญญานะฮะ เพราะว่าท่านก็ปีนี้ก็อายุมากแล้วนะ ท่านก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะทำทิ้งทวนทิ้งทวนก็บอก ที่ผมไม่ได้เรียกท่านว่าอาจารย์หรือว่า อ่า นู่นนี่นั่นที่ว่าอ่านักแสดงชอบเรียกท่านว่าอาจารย์เนี่ยเพราะว่า ผมไม่อยากให้ท่านแก่ฮะ ผมก็เลยต้องเรียกพี่ <laughs> พี่ทรนงศรีเชื้อ อืมไม่อยากท่านแก่ไงก็ต้องเรียกพี่ไงเคยฟังเพลงไหมล่ะเรียกพี่ได้ไหมอ่ะเออ ไม่อยากให้ท่านแก่ว่าอยากให้ท่าน อ่าทำงานสร้างผลงานดีๆให้ประชาชนแล้วก็ให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนในในโลกนี้ได้ได้ประจักษ์นะฮะก็รอดูฮะเดี๋ยวมีอะไรดีก็จะเก็บมาฝากครับสองหนึ่งสองสอง Armageddon War ครับ สงคราม หนังสงครามที่ต่อต้านสงครามครับโอเคครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ มโนกนักรบภูพาน คิดดีทำดีครับ